คาอยู่เกียร์สามนะครับ คาอยู่เกียร์สามเข้าบ่ได้เลย ใส่เกียร์อื่นไปเลยนี่ล็อกแรกล็อกแรกเลยครับ เกียร์หลุดบ่เลยยังนี่แหละ บ่รู้กันนะ คาอยู่เกียร์สาม ลงเกียร์สี่บ่ได้หาบ่ได้เขาหนึ่งบ่ได้สองบ่ได้ เดี๋ยวจะลื้อเบิ้งนะครับ ล็อกแรกล็อกแรกเลย ครับผมลื้อแล้วนะครับ กะเห็นน็อตหลวมนะ น็อตหลวมทั้งสามตัวเลยนะครับ อ่าตัวนี้ หายไปแล้วนะ บ่รู้ว่าล่นหาย อาจจะรวมแล้วก็ออกมาแล้วก็ล่นหายลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ ให้เข้าเกียร์บ่ได้นะ ฝั่งท่างนี้ก็รวมนะครับ นี่ นี่ ท่างนี้ก็รวมเลย อาจจะเป็นสาเหตุที่ ให้เข้าเกียร์บ่ได้นะ เดี๋ยวผมจะลอง หาน็อตมาใส่แล้วขันให้มันแน่น แล้วก็ลองใส่เกียร์เบิ่งนะ ถ้าใส่บ่ได้ก็ หาสาเหตุอีกต่อไปนะครับ อาจจะเป็นน้ำ พวกสลักลูกยุงลูกยางอย่างข้างใน ถ้าบ่หายถ้าขันน็อตแล้วบ่หายนะเดี๋ยวผมจะรื้อเบิ่งชุดไหนมันนะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นนะอันนี้ก็ รถ บ่ได้เซอร์วิสนี่ สองสามปีได้แล้วล่ะ เพราะล่าสุดก็โดนปีละที่ผม รื้อออกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเพราะผมผมเติมน้ำมันเกียร์ทางนี้นะ ครับ ลองเปลี่ยน เปลี่ยนน็อตใส่แล้วนะครับ ขันแน่นแล้ว บอกขยับเลยนะครับ <laughs> เอานี่ อย่าพลาด ใส่บ่ได้เลยนะครับตอนนี้ ใส่เกียร์บ่ได้เลยนะครับคาอยู่เกียร์สาม เดี๋ยวจะรื้อเบิ่งชุดในบาทที่นี่ นี่ครับ <coughs> เจอแล้วครับนี่น่าจะเป็น สาเหตุนะ บ่โฟกัส กล้องบ่โฟกัสเลย นี่ครับ อืม หัวแตกนะครับ หัวแตกหัวเหล่าเด้ นี่ ตัวนี้มันอยู่อยู่นี่นะครับ นี่ นี่ ซุบเข้าไปนี่ เดี๋ยวไปหาชุดซ่อมก่อนครับ ไปซื้ออยู่ร้านอะไรก่อนมันจะมีบ่ ผมว่าตัวนี้ละ เนี่ยปกติมันจะฟิตเลยนะครับ ฟิตจะเข้าตัวนี้ ลองเบิ่งนะครับก็ ซ่อมตามอาการไปนะครับก็บ่ได้เป็นช่างนะครับก็ไล่ไล่ไล่ไปไล่ไป ถึงบ่ ซื้อมาใส่ก็บ่ได้ก็ จบที่ช่างล่ะครับ <laughs> ครับโอเคครับรถเก่านะครับก็ต้อง service ไปนะครับ service มั่วๆตามภาษานี่แหละครับ แต่ว่าชุดในนั่นก็บ่น่ามีปัญหานะ โอเคครับผมไปซื้อชุดซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ประมาณนี้เด้อ ชุดซ่อมนะครับเป็นบูท คันเกียร์นะครับบูทคันเกียร์ นี่ครับตัวนี้ ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับว่า เปลี่ยนแล้วจะใส่เกียร์ได้บ่นะครับ ถ้าใส่เกียร์บ่ได้ก็ จบที่ช่างคือเก่า <laughs> โอเคครับผม <coughs> หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมมานะครับก็ ใส่ได้แล้วนะครับเกียร์แน่นๆเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เกียร์หนึ่งนะ เนี่ย หนึ่ง เนี่ย เขาได้นะครับ แน่นปึ๊กนะ เนี่ยครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ถอดออกนะครับตอนนี้ลองซื้อนะครับผมจะถอดออกเติมน้ำมันเกียร์นะ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวแนวทางนะครับแนวทางนะครับสำหรับ รถไถ ที่มีปัญหาแบบนี้นะครับก็ลอง เฮ็ดเบิงทำตามเบิงนะครับก็ซ่อมตามอาการไปนะครับถ้า เข้าร้านก็ อาจจะเสียอะไรก็นี่ครับตอนอันนี้ผมก็เสียแค่ รวมน้ำมันไปซื้อนะครับก็ ตีไปแค่สองร้อยกว่าบาทแค่นั้นแหละตีไปสามร้อยครับกลมๆ ถ้ารถไฟเจอปัญหาแบบนี้ก็ ทำตามเลยนะครับก็ ถ้าแก้ไขบ่หาย ก็จังว่ากันไหมนะครับอันนี้ก็เป็นการ service รถเก่านะครับเบื้องต้นนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับประมาณนี้ก็นะครับผม